พ่อทำไรอ่ะ
สวัสดีเป็นรุ่นถึงนอนทุกคนครับก็วันนี้ก็มีเกร็ดความรู้เล็กน้อยมาแบ่งปันน้องๆช่างน้องๆทำรถกันเองนะครับ ก็วันนี้ก็ เป็นเรื่องของเจ้าสายพาน ฟีโน่ วี โอ ครับร้อยสิบห้านะก็คือตัวนี้เป็นเกแยกนะครับเกน้ำมันแยก ถ้าทำรถซิ่งแล้วมันจะมีเกิดปัญหากล่องตัดนะครับของมันจะเป็นกล่องใหญ่ นี่ครับกล่องใหญ่ ตามรถซิ่งมันก็ไม่มันอ่ะสำหรับวัยรุ่นอ่ะเลยก็จะเปลี่ยนมาเป็นกล่องเล็ก กล่องเล็กมีวิธีต่อยังไงนะครับไม่ยากครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะมาสาธยายให้ฟังนะครับก็ชุดสายไฟเนี่ยเรานี่ครับดูอันเนี้ยชุดเนี้ยเราไม่ต้องใช้งานเลยทิ้งเลย ตัดแล้วก็หาขั้วชุดไฟนี้มา กล่องเดิมแล้วกล่องเล็กอ่ะของตัวเก่ามาใส่ครับรหัสอะไรก็ได้ถ้ามันดีที่สุดก็คือโมลิกครับยี่ห้อนี้ แนวโลโก้นี้ครับไฟดีแน่นอนก็ มาต่อได้เลยครับก็ตามสีเลยครับนี่ชัดมองก็ชัดนะครับ ถ้าส้มก็ต่อส้มนะครับ ตัดต่อ ได้เลยครับส้มเข้าส้ม ดำเข้าดำครับมันมีเบอร์สีอยู่แล้ว น้ำตาลเข้าน้ำตาลนะครับแล้วก็มีขาวน้ำเงินหรือขาวฟ้าครับก็เข้ากันเลยแต่มันมีเส้นพิเศษอยู่เส้นหนึ่งก็คือของตัวเก่าอ่ะมันจะเป็นแดงขาวนะครับ แดงขาวครับพาสเซอร์นะ แต่ตัวเนี้ย ใน body เนี่ยมันไม่ใช่แดงขาวครับมันเป็นน้ำเงินดำนะครับ นะครับเราก็เอาแดงขาวกับน้ำเงินดำอ่ะมาผูกติดกันนะครับก็เป็นอัน เสร็จสิ้นอันเนี้ยคือใช้งานได้วิ่งดีไม่ตัดแน่นอนสำหรับสายซิ่งนะหรือสำหรับรถเดิมแล้วกล่องตัวนี้พังครับตัวนี้แพงหน่อย เราก็มาตัดใส่กล่องตัวนี้ก็ได้นะครับราคาถูกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็สนใจไม่ได้สนใจครับก็คลิปนี้เห็นมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับก็ไม่ได้เก่งที่สุดครับแต่จะทำให้ดีที่สุดครับไว้เจอคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ